โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยม ขุนแผนนะครับพิมพ์เล็กนะฮะกรอบทองแกะลายนะครับก็ แกะลายธรรมดาที่เราเห็นก็ตามทรงขุนแผนเลยนะครับ จั่วด้านบนก็ เป็นลายกระหนกปกตินะครับข้างๆก็แข้งสิงนะครับสลับ สลับงะสลับปาดแข้งสิงสองอันสลับปาดมันจะดู รับกับด้านบนดีนะครับผม โอเคครับแล้วก็ ข้างๆก็เป็นห่วงสำรอนติดไข่ปลามะริเลื้อยนะฮะ ด้านหลังก็เป็นปาดเงานะครับ แล้วก็ข้างๆเป็นจุนทรายสลับปาดนะครับ เอ่อ ลองเทียบกับนิ้วก้อยสินี่อยู่ที่ประมาณข้อเดียวนะฮะ อันนี้น่าจะอยู่ที่ทองใช้อยู่ที่ สองจุดสี่เจ็ด กรัมนะโดยปกติก็อยู่อยู่แถวๆนี้สำหรับไม่สำหรับแกะลายธรรมดานะก็จะอยู่ประมาณสองกรัมกว่าๆถึงสามกรัมกลางๆนะครับแถวนี้สำหรับ องค์ประมาณข้อนิ้วข้อนิ้วหนึ่งนะ นี่ก็ใช้ทองน้อยเพราะว่ากรอบมันแคบนะครับ ก็ ทองก็ สองจุดสี่เจ็ด กรัมแกะลายธรรมดาก็ประมาณนี้ แล้วก็มาพูดถึงตัวพระนะฮะพระก็เป็นพระ ขุนแผนนะผงพายกุมารหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็กนะวัดระหารไร่นะฮะลูกค้าบอกเช่นนั้นนะครับ ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ อันจิ๋วๆแบบนี้ทำไปหลายองค์แล้วนะครับ ไม่รู้รุ่นไหนปีไหนนะฮะแต่ชัวร์แน่ครับ เป็นขุนแผนพิมพ์เล็กนะฮะขุนแผนผงพายกุมารพิมพ์เล็กชัวร์ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานนี้นะครับภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งนะฮะอยู่หลังคลิปเลยนะครับสำหรับองค์นี้แล้วก็ผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ซ้ายล่างสำหรับติดต่อสอบถามนะครับไม่ว่าจะเป็นงานกรอบพระงานจิวเวลรี่ก็ทักเข้ามาคุยกันได้มาถามกันได้รายละเอียดต่างๆก่อนจะนำพระมาเลี่ยมนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับไปดูกันเล่นๆไปดูกันสนุกๆก็ได้นะครับสำหรับภาพเคลื่อนไหวทั่วไปนะครับสวัสดีครับ